กบัดมันเจ้าเป็นอันแลงความตรามันเจ้าเป็นแหงน้เข้าตามไปน้ำว้าม่ส้าความตรามันเจ้าเป็นแหงนุกับบัดมันเจ้าเป็นอันแลงน้ว่าเมื่อสกเข้าตามเขาไป มื่อสงฆ์ข้าปีน้องบุตรธรรมยินเสียงใต้ตีนนับย่ำกุจกูปาย่มหลีกตั้งสายลมและอีกปาด่างขาลงเนีองเบิงไหลมาหุบทูพมยาพีน้องข้ากวาดแทงวันหนึ่งยาวขาออหักตั้งหักเมตตาตั้งนิมจาตั้งโจมเชิอมนต์เปียดตีลูกตีเถาลาพระเป็นเจ้ามะแต่อยู่นั้นจุดอาชา,าของข้ากวาดหั่นไท่หังมันสีกำคันญนะลองของน้ำทมกัผ่าโลกาหลวงในก่อ มีตั้งกันเทียงกันอยู่ข่านตอดถึงวันไม่เร็วในคันเนาะหวังก็กว่าน้ำทนะ่วมใหญ่ในกำแพงเราใกล้ยามโปโปเป็นมาหวังก็กว่ายามม,มีมาเนีนะ่ยนเมืองใทเขาขาก็มีกวนเถียงกันอยู่เหมือนกันว,กวังบอกเมืองเขาขากขินกว่าหนึ่งร้อยตีมีทำสูงสูงคันนะเปิดคอยเป็นน้ำพุทธนาอย่างนั้นไ,ไนมันลูกดีลเลิมากผลเอามากเย โกวางโกกลามกันว่าอันนี้อัปเดตเป็นโนเอามาโยนะพอที่หากว้างตอบอันเจียนจาในก็มูว่าพละทีเตมาข้ามศักสิอะมาข้ามบันเฮาคาไลในขายากย่างเก่าขะเนาะวันมือน้ก็เฮาาเต็มมาลาถึงรองน้ําทมยาทีปอปอเป็นมานกับปานของลุงโนอะมีไว้ณสมัยยามลิกยามเงากําผาคน8ขาวอ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่มีไว้เจ้าหนังหนคะ่ะพระเป็นเจ้าคุกจะไล่ใครจะทบเจมโนอาและสตวาการอสากลิบอยู่ละตลิกสารอันนี้อยู่รวยกันดังโนอากันเนือคือสร้างพอตั้งเสงียงตั้งหลงหลายนั่นแลหละฮารลอมโทมากันเนอลินเมืองแลน้ำนิ่มกว่าเสียอมันจะอึดหูน้ำขมน้ำอันมีกันเนือตีตั้งอันลึกอันลำ อีกตั้งหูน้ำอันนี้กันเนอกลางหาวตั้งหลายเจ้นั่นเสีและเขาผลเหือดออน้ำก็ไหลขึ้นลงเสีกันเนอลินกว่าตาเสออัมทาดแลจ้าเจมตีสุดปากปลายห้าสิบวันนั่นและยอมกว่าอยู่ออเลือสตตมมาสิบเจ็ดวันคือ้างพอนั่นต่างกันเนือร้อยอันไรจืออาราลาดออ จอมหนังนะัสมัยามทีของพระเวียนจะมีไว้ว่วาผลตกสี่สิบวันสี่สิบคืนน้ำโถมกําผ่าล็อกในหนึ่งปาก5าสิวันย่าก็เป้าหาหนํำยอมลงในค่ะสองปากห1บเอดวันในค่ะใน,นข่าวยามในค่ะโนอาสตริกสานหลูกซ้ายหลูกไปของเขาแปดก่อค่ัเนะาะเจ้าอาศรกิบอยู่ในะคือสร้างพ่อหลวงในครับปีกว่าค่ะ ก็ในเขาขัดสืบอ่านนะขอที่ฮาดอกบถึงขอสิบสองค่ะนะนั่นั่นยอมกว่าตาเสีํมถัดต่อถึงฮอตหลือตัสมาแลในเหลือน,นั่นหมายคำหนึ่งปลายลอยตั้งหลายปอออกอ,อวายเสโนอาตั้งลูกตั้งเมลูกเปล่าของเขาอยู่ในเฮือมาหนึ่งปีปลายนะคับวันหนึ่งเขาก็ปล่อยนุกออกกว่าสองตัวตัวที่หนึ่งเป็นการลำค่ะ กาลำออกกว่าเย้าก็ขึ้นไหวปอกมากขึ้นค่ะวายเสรนั่นเขาก็ปล่อยนกตูออกกว่านกตูกว่าเยา้าค่ะมันมีตีจับเย้าก็ขึ้นไหวปอกมากขึ้นโนอาเป้าแทงเจ็ดวันเย้าก็ปล่อยออกกว่ากำเรนสุดมันก็กาดยอดไม้ต้นสานหลุนอันมันซักกาบมานั่นโนอาก็ยืนมือหับเอานกตูนั่นมาเย้าก็ฮูเววามือเลีวนยนเนี่ยนํานแต่ซ่ายอมกว่าเยา้า หลินเมืองแต่แหงเย,ยวาในคาะวัยสินานเจ็ดวันมันปล่อยนอกตูออกว่านกตูมขึ้นไหวปอกมากขึ้นครับเหนือสร้างพอ่อลำในนนะมีสัตว์อยู่สองมิลสัตติมดสาเย่าก็สัตเตียมมดสารค่ะในหลองในคับปันฑังว่นในจุดอาสาของคุอยู่มตัต้์แต่ในจุรีชุฤิ์ว่าเาขาข้าก็มีสองสภาวะที่อยู่ในตูเขาเหมือนกันตูเก่าดังตูวใหม่นั้นก็ ใจสปอร์เนื้เ์เลืิศย่อก็ใจสปอร์วิ่งเหวียงจอมหนังยูหันคานสามคอที่หกค่ะนะก้นที่เกิดมาตีเนื้อเลือดก็เป็นเนื้อเลือดก้นที่เกิดมาตีวิ่งเหวี่ยงมดสังจะก็เป็นวิงน่งเหวี่ยงมดสังจะในค่ะนะสลาโบอลูก็กขับคานเนร้องในงเหมือนกันครับว่ันนัดตู้เขาเนี่ยมันมีสองสภาวะอยู่โฮมจอมกันครับ เหมือนสตรกสันมดสารและมดสารอยู่ในคือของลุงนูอ่ะ้อมกันนะครับมีไว้ในลมาคานเจดข้อสิบแปดเขา่เาหู้ลองอันแหม่หลีเสื้อเสื้อเปิงอํามีในตัวเ่าอันเป็นตัวจาที่เนื้อเลิศในนั่นอ๋อปิกซัมเ่ามีอารมณ์กลางจะเขากำจ้างมิวอันลีเสก็เ่าอันจ้างกำจ้างไรเขาหู้ว่ามันมีค่ะ หวังบอกเขาขเคยตั้งหลีกัยกะไมเฮ็ดไลนคะครับมันตึกกันครับจากสะโพกเนื้อเลือดะลรตั้งวิ่งเหยียดนน้ตึกกันอยู่จังหลังไหนนะครับกัยกะมือเขากอิงปึงได้จะอยู่สุขฤทธ์ในเขาติดเป้นแนงเขาติดอู้ปิงเขาติดทิ้งจากสะโพกเนื้อเลือดของเขาคัาไนไรนั่นขนาดนีพี่น้องขาหวังก็ถามว่าเมื่อลุกนู้อ่าปล่อยกาออกกว่าแนะ่ก็เพื่อสั่งกามันมขึ้นมากขนาดไหนพี่น้องเขา,ากาเนะี่ยมันเป็นสตรีกสันติกินเนื้อครับ ก็เพื่องนั้นเมือน,น้ำท่วมก่ำผลาโลก้ามาได้เป็นสั์เป็นก้นเนี่ยตายแล้วก็มันเกิดปูขึ้นมาอยู่เหนือน,นำ้ำกามันทบต้ากินขนาดนะมันเกื่อนกินของตู่ของเน่ากาในขนนะเป็นสตรีศสันติอมรสสารสาตั้งแต่พวกข้าแขตา่ยวมาแตกกันดังสภาวานะในจุดอาศาั์ของกุ้นขา้าในก็กุ้นขา้าก็มีสภาวะเก่าที่อยู่ในตูข่ข้าข้าหาด คเอรอครื่องปืนลอกกในค่ะอมาตะดเป็นเงินคำเจ้จิมพันดายตนาการมาตนากิริสามุนสลีในเขาเกียดเขาก็กินเย้ก็เจ้วเครื่องปืนลกกัลงเน่ยกูเหงาจอมหนังเกียวกะใกล้ๆเลยยินพี่น้องขริยานราดว่าพอถึงวันจะเหนค่คันเนาะขึ้นไดนได้ป้ากันด้วยทีวีป้ากันด้วีสังหลายเมียค่ะเผื่อถึงวันอาทิตย์มา ตีตีกวาเฮ็ดบัดกูกวายพระเป็นเจ้าเนี่ยมีแห้งเงี้ยคับนะอันนั้นมันป้องว่าจากสะโพดนื้อเลือดเนี่ยมันเฮ็ดการอยู่ในจุดตาซักของเขาก็ไมเพราะว่าเขาขามาต้วนกตูคับนะเมื่อนกอาวปล่อยนกตูก่อนเนี่ยมันวินกว่านกโลกาตีพระเป็นเจ้าปันตามมันมีตีจับเหมือนเจ้าหนังกาลําคันะก็บ่มันเป็นสัตตรีสารตีมดสาร มันขึ้นมาขึ้นตีคือคือนั่นน่ะมีโกนหัตเจพระเป็นเจ้าใกล้ๆลาดว่ามันเป็นเจ้าคลิตค่ะปุณดาเขาคัติป่้เพอันตดลแหลไหนคะเหมือนเรื่องนาหนาเฮนของดุงโนอาะเลยป่้เพอันตดลแหลใไหนขเนาะ,ะมีไว้อยู่ในหนึ่งยูหันคานสองคอสิพาค่ะอย่าไปหักแป้งรอกาไหนอีกตั้งเครื่องเปิองอันมีในมันนั่นโเสิกก็สกุน หักแปลงโลกาในสิงตั้งอันหากปอเจ้านั่นอันม,มีกันนมันอ๋อไหนคะนั่นก็เป็นทางทางของลุกล่างแต่เปเจอาคนดีอยู่มาตั้มจันในจุฬุกฤตเขาอยู่นึกกับผาโลกาที่พระเป็นเจ้ายามปั่นตามยามจีอย่างไะนคะนะเขาคำว่า,าอยู่น้นโลกาเสีด้กล้ยกับเขาคำไลยเป็นของโลกาเนะี่ยยกก็โลกาเนี่ยก็มันจะของเขาป้าค่ะนะเขาไม่เป็นของโลกาเขาไเลยฮก ลก้าหวยนว่าเป็นตีอยู่ที่เร้าของเขาต่จูไม่หนำใจขนานะกุ้ยกาเาขาฆ่าคัดจ๋าบุนดาเดป้าเอาโกนดังไยตีตีกวาดถอดถึงตั้งดูตั้งเหล้วในขนะ,ะนะเขามาเอาตั้งเกจชดเลยตั้งอยู่มาตั้งเจอในสุยสุคริตเาขาค่าคัดจาบุนดาเดเอาตลาดตั้งเกจชอดปืนเพออก,กว่าเขาปุ๊โต๊ะหอดเผวถึงโกนกู้าวคือในกำผาโลกาลงนะ จอมหนังนั้นสมัยยามดิกมากู่คาน16ข้อ15มีไว้ว่าเฮาสู้ออกกว่าฮอดลาดังเกกชอดปันโกนดังกําผาปอจีปอสอดในคะเนาะก็เปนจงนัคะกําผาหวยในอ่ะมันเป็นตีๆเฮาขามาเฮ็ดกินการมันเหมือนงเป็นตรงไห้ตรงหน้าของเฮาคา่ปะปอเฮ็ดยาวในเฮาก็ขึ้นบ่อยปอกมือขึ้นดังเฮืนเฮืนของเฮาานั้นก็เป็นเมืองกัดเย็นชามะเมืงองของพรเป็นเจ้าคันเนาะ นวันเมื่อไงคะข่าวลุงเลี้เบิ้งใครถามพีนพ่น้องผู้ชมยินเสียงตาให้ตี่นับอย่ามอคเขาว่าเขาขับเป็นโรคเมียวหรืเป็นกาล้ำเนี่ยนั่นก็เขาขับเป็นนกตูุค่ะเพราะว่าเขาขับเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเขาก็ยังตึกมีสองสภาวะในจุดตะอสาา่าของเขาขับอยู่ค่ะนะเขาตึกขับอยู่นะสภาวะเมียวหรือนำเสอันละหรือเสียนั่นกอนะสองเขาขับมีจังหักเครื่องปืง เป็นของพระเป็นเจ้าในยเขาคาหลุดเลถามด้วยในจุดาักของเขากาัขันเนาะพี่น้องเขาไหว้เสกาำ่านลินเมืองในแหงค่ะนะน้าหอน้าฮือนโนอ่ายกวอีป้าดังสตลิกสานค่ะกูเมี้ยวเมี้ยวค่ะเนาะก็ลงคือสร้างพอลุงโนอ่ามากค่ะนวันเมือนนี่ยค่ะรองของน้ำทมกำผ่าล้อก้าหลงเนี่ยก็มีหลายก็ก็ยังตึกถางอยู่ซ้อมหนังเดียวค่ะเลยอุกันมาไกลค่ะนะกุก็มีก้นก็นหนึ่งค่ะ เขาชื่อว่าตก้งแต่จีอี้สิวลี่นะครับตก้งแต่จีอี้สิวลี่ครับกวนกว่นะครับเขาเลยข่ามสักเสียจอมหนังตีเขาเลยมีทหานตัวทบตาหาันตีกวนกว่าขุดเงาในคาแรนี่รู้ไหครับมีจ้างเมียวหนึ่งคนว่ามีจีว่าแมมมอตในคนะคปุ่งมันดังอินเทอร์เน็ตเขา,า,า,าก็อัภิยามหันก็บอกว่าหลายสิบปีที่ป่นมานะครับมีกวนกว่าขุดเงา จ้างแมมมอตตีเขาขลาดถึงไหนครับมันตู่ใหญ่เลยสิจ้างตีมีอยู่ในวันเหมือนในคณะโยกเขาคู่อะไรจิงคาะวบ่านนพี่น้องกัะตีไซบีเรียกันนั่นก็ปอดเมืองอาเซียนค่าในกานะมีคนกว่าคุดย่าเขาโยกประเทศเจ้าอลาสกาค่ะอีลาเซียคายบนอเมริกาค่ะนะอาสก้ายกอ็แคนาดาพี่น้องค่ะมันมีจ้างแมมมอตเนี่ยตายแจนแถวกันกว่า นับอ่านหูแสนมันค่ะพี่น้องค่ะจ้างแมมมอตนะคะนะย่อกติมันตายมันตายที่สูงค่ะยอกติมันตายเนี่ยมันตายนุกผูอยู่ในเงิน่ะนะที่เป็นเงิอ่ะมันนั่นจะว่ามันอึบตั้งกินตายก็ยกับมันแก่น้าตายค่ะผููใดเจึงหนใครว่ามันโจมอยู่ในเงินเลยพี่น้องค่ะก็บอกว่าสก้าเนี่ยมันมีก้อนน้าแข็งโฮมสุ่มไว้อยู่ตดั้งเจ้าค่ะมันเป็นตีนน้าแข็งอ่ำเจอมำไนนะคะเน่ ตั้งปีตั้งปีเนี่ยก็บุญเรืนันค่ะนําแข็งนอ่ะไหลห่อหูมันไว้ค่ะน้ำวนเหมือนไงคะเขาเกาะขุดย่าลูกมันกุ้ยเหมกัค่ะตัวมันเต้เต้เนี่ยอําว่าที่เป็นงามันค่ะหูมันเลยตั้งหนังหูมันเนี่ยยังอยู่ในะ้องมิวเซียมในเมืองอังกฤษค่ะมิวเซียมในเมืองอังกฤษค่ะนะหองเย็นแงี้ยในคันน่ะไหลซื้องามันเห็นเกาหูมันทิมีหนังปลาอยู่ในคันนะ น่นก็เป็นชักเสออันหนึง่งตีเฮเ้าเขาเขาว่ายามีนม้นทะ่วมหลงนกกำผ่าล้อกาหลงในปอกบกเป็นมาจ้างแมมมอตตัวไหนคะไรตายนากกระปานของลุงโนอาในก้นกำนัมีมัต้งหยุ่มเึ่งหนังไหนแต่แต่เขาหรือสินั่นก้าขาเขาคารายยินข่าวว่าก้นที่เขากว่าคขุดสอกหาจ้างแมมมอตในค่ะนะเขาก็ย่งางเลยกินเนื้อของจ้างแมมมอตตัวนั้นคะ่ะ มีอาศัศ่เหง6ผักปีรู้ก่อนครับว่านะปวยกับมันอยู่ในนน้าแข็งห่อมันไว้เลยมันน้าเนา่ามันน้าปวยคะ่ะบดีงามจ้ะพี่น้องเขา่ะอันนี้เป็นโองมนแม่นซีจะที่เป็นศักเสษเขาเ่ากะในหูวา่ายามีน้าทมหลงน้าทมยาในะกํนาผาลกาในแต้ไหนเป็นซักเศษอันดีจะแต่ว่าวา,วากันเดียวค่ะนะก็ในมาถึงเน,นข้อที่18 19ครับ เมื่อนั่นจัเจน็โนอาตั้งมีมันแลลุกใจมันเหลอลูกเป้ามันเหลออ่อนกันออกเสแลลงออตูเหลือตะลิกสารอันจางกว่าจางกานเหลานกเหล่ากาอันจางต้งจังหนึ่งกันเนลินกูชจ่อกูเปิงตั้งเสียงดังลงเกาะอ่อนกันออกเสกันเลือคือช่างพ่อแลลลงมาออไว้เสนาหอนาเฮืนลูกนอาแลอีกบารังสติลิกสารกามีลงเืยเยาค่ะ ลุงโนอาเฮ็ดกติฉังอ่อนตางข้าเาราเนี่ยออนตางสุดในอ่ะเขาแต่เคียงปลูกจอกบุญดาได้ซักลูกเครื่องปลูกจ่อบันพระเป็นเจ้าค่ะก็เพื่อสั่งเขาดูเครื่องปลูกจอข้าเราว่าในจรงิงในค่ะพระเป็นเจ้าเฮ็ดกติชะจาจอมลุงโนอาค่ะเป็นรองทีลำรองอายเย่ยได้แต่กติชะจาของพระเป็นเจ้าดีในค่ะนะมิเจเฮ็ดกติชะจาตัว ลุงโนอ่ากันนานเว้ยกุยกัพระเป็นเจ้าเฮ็ดกติศีาตโดอกโกนดังกำผ่าล้อกะข้านดอดถึงวันมือเหลียวในรู้ก่อนค่นนะันกโคที่เชา้าค่คะทีนีเขาขับป่องจากเาคานว่าลุงโนอ่าเอาสติลิกสารดีมดสส่ในเจ็ดจุม่มตีมดสส่ในอ่ะหนึ่งจุ่มสองจุม่มกนันนานเว้ยทีนี้ค่ะลุงโนอ่าเอาสตลิกสารดีมดสส่ในค่ะสาก,กับดูบันเทวราพระเป็นเจา้า เครื่องปลูกจอมันป่องว่าเธอขนาดไหนเขาข่าวผู้ลองเครื่องปลูกจอเนี่ยเต่จะาเอาน้ากาปัานของอารัมเอวากุนงอกรรมพายลก็มาถึงกกอินาดังอาเบล่าขนเนาะพระเป็นเจ้าปันกติจ้ชจาว,ว่าวันหนึ่งมันเจะเตีปันเครื่องปลุกจอปุนดาเดถูดนุกอ,อก,กุนออกป้นมุ่นรลอดสีบุระเป็ดในวันเมื่อไงเขาเอาสตริกสารตีมดสารเนี่ยเป็นผู้ต่างตูเครื่องปลูกจอ อันเจ็ดอันมนันไหยอนตั้งไหนครับพระเป็นเจ้าปันกติเสจาก,ก็เพะฉะนั้นต่าองอันหลู่เครื่องปลูกโจอเนี่ยมันเป็นต่างอันห้ามว่าพระเป็นเจ้าติดปันเครื่องปลูกจอบุญดาดีถุดนุกเอาโกนออกป้นมนอ้อนรอดเสียวระแปดลงแต่ในเป็นดังนัง้นยุกยงยงโยเถาวะลาพระเป็นเจ้ายกก็เป็นด่้งยุ่มยำตั้มจ๋าในกติเสจากองพระเป็นเจ้าเขาอ่มือเถาวะลาพระเป็นเจ้าไลยสบับอายหอม เขื่องปลูกจอดีลุงโนโอ่านลูปันพระเป็นเจ้ามันจะเป็นภาษาในเขื่องปลูกจอดนั้นแท้ๆค่ะนครที่เชาเอ็ดค่ะขาวราพระโก้ขำเอาอายหอมอายห้อยเสียแล,ล,จจแลวว้ลัดในใจเลยว่ากำเนิดเกาตักอ่ำกินอ่ำว่าลินเมืองกเปิอโกนลองมันจำโกนดังหลายจึงตั้งแกมตั้งปองหูใจเขาใหายมกจ้าเจมืออันยังเล็กน่นอ้จึ่งหนังอันเกาเฮ็ดมยะยาว พวกหนึ่งนั่นเกาตะกับปันตามตีเขาเจือ้อนอาศักลตอยู่ดังเสียงดังหลงนั่นมันเจ้าเตียมปันต่งอัมกีนําวาอัมว่า,วาโกนกับปานติดติดสืบมาที่เป็นลูกหลานของลุงโนอาเนี่ยแต่มีเจ้าสะพ่อเมือกะนะเจียมือก้อนเล็กหนคะเ <c oughs> จียมือก้อนเล็กหนมันเจเ้าเตะเขานะ ถ้าเป็นเจ้าเต็มกินน้ำวาเที่ยงเลยวนะเต็มเฮิร์นัมพมกาผพาลก้าหลงในแทงนั้นขนาดนาอลุยดีมันเจ้าคู่ว่ามันเจ้าล่างกาผพาลก้ากวนเมือกกวนเรื่งตายก่อนสิตา้โอยกะเจ่อของวูดะเปตดนั่นน่ะสภาวะวูดะเปตดมันยังแต่อยู่นะจุตะอสากของนาหอนาเฮิร์นของลุงโนอาก็เพิสูจนไหนกวนติดติดสืบมันนั้นนาหอนาเฮิร์นของลุงโนอาเนี่ยมันจะเป็นกวนมดจั่งข่าวเสริมไรไหนพระเป็นเจ้าปันกติเจาวะ เอรียมกินน้ำว่าห์น้ำโถมกัาพาลกะตั้งเสียงเหมือนจังหนังปอกนั่นแทนในโคตที่เช้าสองนะคค่ะจูอันลินเมืองยังมีอยู่ในขิงอันตักไรหวานเจือหวานพันขิงอันตักไรซิมหมักซิมโฮงขิงกัดขิงไมข้ขิงหื้อขิงแห้งกาวันกาขึ้นอ่ำไรถาดวันหนังไหนอ๋อพี่น้องค่ะมีโกนหวางก่ มีตังว่นจากใครจะว่าตีกําผาโลก้าหุยเนี่ยมันเกิงไกันนะแกนมันเด็กเกิงจังนั้นนะ่ะทางได้ว่าว่าก็มือนนาทมกัาผาปอกนายโยในเขาว่าจังไหนครับคุยกับพี่น้องครับมันเป็นสตีปัญญอย่างของพระเจ้าตั้งงันกัมาเขาค่เนี่ยแกนมันเกิองจังไหนกันนะมันจะตังซื้อพี่น้องคาด้วยขานะกําเขาค่มันเด็กเกิองจังไหนมันเฮทางมีอย่าดิอุตดูขิงไม่ขิงกัดขายขิงผล นั่ค่ะเป็นสตีปัญญาของพระเป็นเจ้าผู้เยี่ยมแม่เลยสูงสุดแต้ๆค่ะทีนี้เขาขามาด้วยอ่อนดัางดินนำตีโทมกำผาล็อกาลงเนี่ยเขาขาเลยหู้ลองโกนกะป่านนั่นอยู่สามเมียวเมียวที่หนึ่งนี่ก็เขาลูกขพืนพระเป็นเจ้าซื่อๆกันเดียวกันนะเขาไมเอาพระเป็นเจ้าเขาไมยืมพระเป็นเจ้าเขาเต็มกำจ้างจหนวนพระเป็นเจ้าสั่งสอนเขาเขาไ่ถอดมวความมันเลยอ่าลูกโกนกะป่านนั่นเนี่ยเมือกแต้ค่ะนะ ลวยดังที่เขามีศักดิ์ศรีกุนดียามหันพระเป็นเจ้ากุนดีในหูรองของพระเป็นเจ้ามีอยู่เลยจอมเขาเขาเทงแบดพระเป็นเจ้าชื่อเขาลูกขึ้นพระเป็นเจ้าซื่อค่ะหมายที่สองคณะนะเขาเทงแบบตั้งอันพระเป็นเจ้าเปียนนี้เปียนี้ลงกน้อ่าวว่าเขาติหันนาำทมกำผาล้อก,าก้าลงนะกุนดังหลายป้ากันเฮ็ดอยากฮ็ดีแบบด่องลุงโนโอ,อ่าว่ามันจะ เทงแปดพราเป็นเจ้าได้แต่วา่าว่ากันนะอันที่สามก็เทียงแปดตั้งอันเด็กคุกจไรลไม่เจ้าอุระเบโอ้หนองตาตั้งพิดว่าเขาเทียงแปดพราเป็นเจ้าที่ผ่านสร้างให้เป็นปุ่มหมอนเข้ามาเขาไม่เลยเฮ็ดวัดมันเจ,จ้าเขาเฮ็ดจอมหนังอลูของดูจบก็คุกจไรลไม่จๆๆเ,เจ้าอุระเบปู่ยอก็ไหวนามหาพลาเป็นเจ้ามาย้อนหามันเจ้าปดวางควางหลอดเน่ยเขาเทียงแปดตั้งอันคุกจไรลไม่เจไไ้าอรุระเบศสามเยียวในการนะ ลูกขึ้นพระเป็นเจ้าซื่อๆก็ไมเหลียวย่อก็เถียงไปตั้งอันมันเจ้าเปีเ้ยนเหว่าแต่มีสังปอก,กเป็นมาแน,านาา่นัะการยกก็หนองตอาตั้งพิดครับไม่คุกจะอะไรไม่เจ้าอุาิแบบของตัวเจ้าก็ตื้อตันกว่าดังนะอํากุวมเหต้าอันเถาลาพระเป็นเจ้าเตียงปันตันเหมือนเจ้างกน้นป้าปาในก็เหมือนกันครับเมื่อถึงว่าวันหนึ่งวายเสียเขาตายกว่าเแล้วเนี่ยเขาตะเลยขันตั้งกนันพระเป็นเจ้าเจียงปันตามเนะี่ยอำกุ้งเลยครับ มันจะก็เลี้ยวหน่ยครับเหมือนเช่นักกาปันลุงโนอ่กก็ว่วนเื่งนั้นแหละมันจะห้าก็เลี้ยวหน่อยีน้องค่ะเหมือนน้ำทมกับผ่ามหนเหยมือนั่นอ่ะเผื่อคุกจ่าอะไรมันตกหรือเน่าขนาดน้อในวันนั้นก็เหมือนกันค่ะขาวลุงแดงเปิงว่าเป็นอขิงข้าวย่านเดียวค่ะหรือไรคุกจะาอะไรใหม่จ่าวัวด่าดนวันนั้นค่ะลุงโนอ่าเฮ็ดคือสร้างโคตั้งเสียงในหนึ่งปากเท้าปีค่ะกุนเถียงแบบ ตีโป้นเพจตีเถาลาบพระเป็นเจ้าเม่เฮียนไว้นั่นก็เป็นคือสร้างพอ่อเขาขามคุกแต่ลาไมา่ใจวูดอเบดวหนนามาหาพระเป็นเจ้ากามลืนสุดค่ะพี่น้องค่ะตายกว่าจอมนำทมกาผ่าปอกนั่นอิศรหลายย่าคันเน,ะนาะนวันเหมือนได้ก็เหมือนกันค่ะเขาขาดดังหลายทีตึกอสักฤทธิ์อยู่นวันเหมือนนายค่ะพระเป็นเจ้าเจ้าอิสุคริตปานเนี่ยมันเจ้าเด็กขึ้นจ้วลงมาหา้าปอค่ะเมื่ออยู่จอมมันเจ้าในเมืองกัะเย็นชามสะ หนึ่งอย่าลูกขึ้นมันเจ้าค่ะมันเจ้าเป็นผู้ผ่านสร้างให้เป็นเฮาคามะสองตั้งเมนมันเจ้าปีศานในเฮานสมาย่ำลิกเป็นรองมนนันแมนซีซสามเฮาคาลหนองตาตั้งพิษมหาหักเอาตั้งเก็อดลุยตั้งอยู่มัดตั้มจะในจุคย,ยิสุคริสอย่าเฮาขาไรโต๊กลื่นกว่าเหมือนซึ่นหนังโก้ในกาป่านลุงโนอานนั่นกะพีน่น้องขัดไหนะข้าลุงโนอานลงคฮือออกคือมาเนี่ยเขาเป็น กุนกออ็ตีตแต่ต่างชื่อจัดเจ้าคือกุนเหม่ยมันเป็นเงาของกุนชื่อจัดเจ้าคือ,อตีตอยู่ในกัมพาโลก้าลงด้นะครับก็เป็นังนสมัยยามเด็กมีไว้ว่ากนุนกูชื่อจัดกูเจ้าคือสืบส,สายเลือดลูกตีนาหอนาเฮือนของลุงโนอามาคะ่กคะก็เป็นเ่นนัะเขาอยู่ในอัชงอัตตานเหลียวกันดัง อาดัมเอวาที่เป็นกวนงอกัมพาสองก้อค่ะกวนกูก้ที่เกิดมาในโลกาในเฮาสืบมานื้สายเลือดของอาดัมเอวาและตังลุงโนอาในะ่ะนะกุ้ยกาเขาขาดจำใจลุงโนอาหรือเสอาดัมเอวาเขาอ๋อพี่น้องผู้ชมยินเสียงได้ตินับยาเม้าค่ะในวันเหมือนในคะ่ะข่าวยามอคาเลยเสียงสุดกว่าย้อนเหตตังหักแมตตังนินจ่าตังโจชมซื่อมนเปยียนดีลูกดีเ่ารับรับเป็นเจ้ามา ต่อยู่นะสุดอาสของเขาคักกว่าหา่งไผ่หังมันเสกรรมค่ะมาสุงค่ะนุกับบ้านมันเจ้าเป็นอันแรงความตรามันเจ้าเป็นอ็นแห้งนเข้าตามไปนั่งพวานั่งสาความตรามันเจ้าเป็นเอ็นแห้งนุกับบ้านมันเจ้าเป็นอันแรง One of us are called down,